ละครใบ้สอนใจตอน กาลครั้งหนึ่ง ความฮาจึงบังเกิด ตอนเด็กน้อยขายไม้ขีดไฟ ตอนแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อนแกง
ตอนฮันเซลกับเกรเทล ชีวิตก็เหมือนนิทาน เริ่มต้นที่กาลครั้งหนึ่ง และจบลงด้วยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ฝากเม้น ฝากแชร์ แล้วพบกับรายการใหม่เร็วๆนี้นะ